เอาครับผมนี่สรุปผลงานเท่าหนูใหญ่ขึ้นที่สองใช่ปะวะขึ้นที่สองขึ้นสามครับผมนี่มือแรกให้พานแหวงไปนะครับเนาะนี่ครับผมสิบเก้ายี่สิบตัวพอดีครับผมอยู่อยู่ในรถตัวหนึ่ง
ครับผมพี่น้องบัดนี้ครับมาฮอดพี่แล้วครับเด้อหมายเก้าเอ้ยเพียมึงพี่อะหมายหัวเด้อหมายเก้าจะเป็นมึงไหนมึงเนี่ยเขาเรียกว่าไงเคยติดตัวบางน้ำเปรี้ยวครับผมพี่น้องแต่ <laughs> ไม่มัวเขาเอิ้นบ้านยังมึงนี่เนี่ยไม่รู้เขาเรียกบ้านอะไรรู้แต่เขาเรียกพระโลกพระโลกนะครับผมเจอกันมื้อนี้ไอ้ไม้บุรีกับพระน้อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
อาจารย์สาร
ไปแล้ว
เหมือนเดิมมันห่าวครับขนาดมันแก้มือทันว่าเมื่อคืนมันบ่ประทับใจปานใดหลังจากดึงรถขึ้นต้มได้รถติดรอบสองครับเดือนนี้สองกลาง <laughs> ไปครับพ่อที่ไปกันเลยนะครับเด้อ
ครับผม
พระน้อยไปไปที่ไปคนละทางเนี่ยกันไปอาจารย์ไปอีกทางหนึ่งครับผมไปดูเดี๋ยวเจอกันตอนยามครับผมพี่น้องมังครับเด้ออันนี้เป็นดอนที่ว่าน้ำท่วมแล้วอ่ะทั้งนี้เป็นน้ำท่วมมาได้ครับผมแต่ว่านี่เป็นดอนอยู่นะครับผมนี่เป็นดอนอยู่มีห้อยหนูมากัดกินครับนี่ห้อยกินหญ้ากินหยังครับนี่นะผมคิดว่ามันจะมาแลนนี่ผมห้อยแลนห้อยเก็ดกินหญ้าแห้งหญ้าหยังเนาะให้ไม่ใส่มาอีกครับผมตอนนี้จะใส่พลังน้ำแดงครับผมเนี่ยน้ำแดงสูตรเข้มข้นคอยไหมลพบุรีครับผมนี่จัดไปครับเดี๋ยวเอาก็มาขัดตรงนี้อีกบัดนี้เอาเอาเอาครับผมฉีดสักสองสามที่ครับผมนี่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราชมครับว่าที่มีผลงานบนรอบนี้นะครับรอบแรกที่ไปน้ำท่วมทั้งนี้ครับผมนี่เหลือแค่นี้ทำไมก็ไปใส่นี่แล้วไปหาบางอีกครับผมเสร็จไปที่เป็นเงี้ยที่ได้นิ่มพลังสีฟ้านะครับเราสลับกันมีห้อยมันกัดให้มันกินขี้ไม่ไหม้อยู่ครับนี่ครับนี่เห็นไหมนี่อืมแสดงมันตรงมาเลยครับเห็นไหมมันขึ้นมาทางนี้ครับเพราะว่าน้ำเป็นน้ำท่วมหมดเออเป็นนี่อืมมันทำรถยังครับอืมนี่นะความมันขุดกินนี่เห็นไหมให้มันจกมันอย่างเห็นไหมนี่นี่เบิ่งครับนี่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 ให้มันกัดกินกินอะไรเหมือนขี่ยังใหม่ๆขี่ใหม่ๆอยู่ครับเนี่ยนี่ครับให้ใส่ไปอีกหลังหนึ่งเนาะน่าจะเป็นน้ำหมดครับเห็นไหมมันขนาดจะแรงมานี่ครับผมให้ใส่ไปอีกหลังหนึ่งเป็นเงี้ยขี้ใต้นิ่มลังสีฟ้าครับใส่ไปนี่แล้วก็ได้ใกล้ๆขี่มันนี่ครับเห็นไหมขี่ไม่ไหม้ได้ครับนี่มันเป็นขี่โดนได้ไหนเนาะนี่ครับตามก่อนนี่ใส่เบิ้ง พี่น้องว่าตัวที่ซ้ำไหนขันขี่ซ้ำไหนเห็นบ่ ลาย อลังการงานสั่ง ขี่สี่ก้อน เอาถัดไปครับผมเดี๋ยวเจอพลังสีฟ้าครับ นี่นะครับพี่น้องไม้นี่เป็นไม้น้ำท่วมหมดนะครับ พื้นที่นี้เป็นที่น้ำท่วมหมดเลยครับผม อาจารย์สารเราอยู่นู่นนู่นมุมนู่นครับผมเห็นไหมผมพี่น้องอยู่ผม นะไอ้แม่กินอีกแล้วเราจะเดินหาตรงที่ดอนนะครับผม ที่ดอนที่น้ำไม่ท่วมครับที่เป็นทิวป่านะฮะ ต้นกกอย่างนี้ครับน้ำท่วมหมดนะครับเวิร์กนู่นน้ำท่วมหมดเลยแต่ต้นไม้แห้งครับ ไปจนถึงถนนครับเสาไฟฟ้านะครับผม ท่วมหมดเลยแล้วไปก็เดินลุยเข้ามาครับ เพื่อจะมาหาดอนเราเคยมาตอนหน้าแล้งเคยเห็น ตรงไหนมันดอนเราก็จำไว้ครับแล้วก็จะเดินเข้ามาหาก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับผมมันจะมีดอนน้ำไม่ถึงน้ำไม่แห้งลงไป มันจะมีรอยขุดแบบนี้ครับผม เห็นไหมเนี่ย รอยขุดเก่าๆใหม่ๆนะครับผมเนี่ยจะให้ดูแป๊บนึง นี่ครับผมมีรอยขุด นี่ เห็นไหมครับ รอยมันคุยหากินครับนี่เห็นไหม ทางนี้ไม้ใส่เป็นน้ำแดงไว้นะครับเนี่ยนี่ น้ำแดงไว้สลับกันลุยไปนะเป็นน้ำหมดเลยเห็นไหมครับลงไปนิดนึงเป็นน้ำเลยไหม น้ำปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เดินตามนี่มาครับผม เมื่อเห็นมันเป็นรอยแบบนี้ครับผมรอยมันกัดมันมันทำรัง อาจจะอยู่ในนี้ครับมันรอยมันเหยียบไปเหยียบมาเห็นไหม เราเห็นรอยมันข้ามไปไหมครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่ไปนี่ ฉีดน้ำพลังสีฟ้าไว้สองทีครับผม นี่ครับผมอ่ะ เพื่อเรียกให้มันออกมาเข้ากลับแล้วครับผมเอา ที่มามาเดี๋ยวรู้กันครับคืนนี้ แจ๋วครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าคืนนี้จะรอดเปล่าครับถ้าไม่รอดก็เป็นเช้านะครับผม เอาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพลังสีฟ้าน้ำแดงของไอ้ไหมลพบุรีและทีมงานด้วยนะครับผมวันนี้มาสามคนเหมือนเดิมครับผม พานวัดไม่ว่างครับภารกิจครับตอนนี้กำลัง ตึงเครียดนะครับผมก็ต้องเข้าใจครับผม พันช้างก็ติดงานนะ เอฟ ซี พันสร้างรอก่อนนะครับนะพันสร้างยังไม่ว่างครับผม นะ มัวพันสร้างไปใส่นอไปนอนะครับติดงานครับต่อเติมบ้านอินโนเวท แม่นบ่ล่ะ <laughs> ครับผมเนี่ยไอ้ไม้ก็เลยมาสามคนครับพันน้อย อาจารย์สากับไอ้ไม้ลพบุรีครับผมไปครับผมทุยตัวเขาจะหาทางเนินนู่นครับผม โอ้ไปตามต้นไม้ผมครับนู่นครับ แจ๋วครับพี่น้อง สุดยอดพลังสีฟ้าไอ้ไหมลพบุรีจัดไปครับ
เนาะครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม ไปลพบุรีกับพานน้อยกลับมาพอดีครับพี่น้อง ได้ปะ ได้มาสองเอาครับผมมา เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งแล้วพานน้อยมื้อนี้สองน้ำหนาด้วยนี่
สวัสดีครับผม
สาวๆเป็นไงครับผมบรรยากาศนี่นี่ครับอาทิตย์กำลังสวยงามเลยครับผมนี่ เอาดูหลังนี้ให้หน่อยดิมันเมาไว้หน่อย นี่ได้พานน้อยเช็คให้เลยครับนี่หลังแรกของไอ้ไหมนี่ ยังมาท่านี้ครับผมพี่น้อง เห็นไหมกลับพี่รู้สึกจะเป็นข้าวโพดถ้ากินเนี่ย
กับพี่หายวะ
ฮะ
มีแวว
เอามันหายหายไปได้ไง
มีแววแล้วหายตึงแล้ว
ฮะให้ตึง เอาพี่หน่อย
ติดงูเหลือมปะวะ
ดูดีนะพี่
โอ้
เป็นไง
บอแมน
เอา ใช่เหรอไม่ใช่มันนอนอยู่นั่นเหรอ โอ้โห
ติดติดฝากไว้แต่ขนนี่
มันเป็นไปได้ยังไงครับผมพี่น้อง โอ้ยที่มันนอนอยู่ข้างๆนั่นนะดูดิ หลุดไปได้นะ หนูเล็กเหรอหนูเล็กเหรอเข้ามา เฮ้ยหายแล้วเงียก็หายหอม โอ้ตัวเป็นงามครับพี่น้อยไปครับผม พี่น้องนับหนูมาหลายหลังมันถือหลังครับผม วันนี้มาเบื้องหลังที่ผมรีวิวพี่น้องเบื้องหมู่บ้านนะครับอันนี้น่าจะเป็น พลังสีฟ้าครับหลังนี้ที่ผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ที่ว่ามันขึ้นไปนั้น โอ้โหเรียบร้อยครับกลับมาไหม นี่ครับผมนี่ที่ผมรีวิวพี่น้องเบิ่ง โอ้โหแมงตดพี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับเนี่ย แมงตด เขาเต็มเต็มครับผมเต็มข้อเลยขึ้นมา หมดเข้ามาเต็มข้อเลยนี่ อืมโตมงามครับผม โอ้โหปีเลยครับนี่เห็นปะ หูดังจุเงีย เขากกหูครับนี่บังนี่นี่ครับ เจ้าพี่น้องโอ้โหหนูหน้าไหม เนี่ยล็อกข้อล็อกกามครับผมครับผม อ่ะเขาเล็กมวยไฟขอให้ไหมลพบุรี เพื่อสนใจทดลองใส่กับทักแคทเพจไอ้ไหมมาได้ครับเด้อ อ่าทักเพจไอ้ไหมลพบุรีนะครับบ่ว่าจะเป็น กับเหล็กโมดิฟายแบบนี้นะครับผมหรือว่า ขี้ใต้นิ่มนะครับน้ำแดงแล้วก็เหยื่อข้าวโพด นะครับผมขี้ใต้นิ่มใช้คู่กับข้าวโพดเอ้ย ครับ สีฟ้านะผมโอ้ย หูนี่พอออกมาพี่น้องมั้ง เงินบ่ มันขุดเพิ่มไหมไม่ขุดเพิ่ม แล้วมันไปไหนครับ ไม่ออกมาเลยมันไปไหนของมันวะ <laughs> เฮ้ยเงินบ่พี่น้อง หูผมดีพี่น้อง หูอยู่ บอกมาเซยเอาตัดไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับไปครับไปผมรีวิวพี่น้องเบิ่งอีก ตรงนี้หลังหนึ่งเด้อ โอ้บ่เอาครับผมพี่น้อง ว้าเงินบ่พี่น้อง ฮะ เงินบ่ว่ามันเที่ยวไปเที่ยวมา ขึ้นมาขี่อยู่นี่บ่เอาครับผมโอ้ มันไม่เอาน้ำแดงครับผม เพราะมันหมดเลยมากเดี๋ยวเดี๋ยว ดูตรงนี้ก่อนหลังนี้ก่อนเป็นไง เอามาทางนี้หรือเปล่า เออเหี่ยงวะ นี่พี่น้องมันไปเก็บเบียบครับผม พี่น้องมันขี่ยังไงมันคือตัวน้อยเลยพี่น้องวะ มันขี่มันพูด ขี่ได้ละก้อนตัวใหญ่ ตัวนี้ครับตัวหนู เออมันหล่อแหล่ปะ หนูทับเขาขามัน นี่ครับผมตัวที่สองของไอ้ไหม ยามกลับมาจนหอดกลางละ นี่ครับ เอาไปครับหนีบเขาที่ตะแหล่เลย มันเลยมาตุยครับผมไป ไปต่อ โอ้ พี่น้องบางทีว่าผมลุยน้ำใส่บ่ นี่ครับลุยน้ำท่วมเลยหาดอนมัน ไปดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไง นี่มันเอาไม้นี่ต้นไม้นี่ ฮ่าฮ่า ไม่ใส่ไปอยู่ไปดูน้ำกัน มึงส่งอยู่ซื่อๆครับ <laughs> มึงส่งอยู่ซื่อๆว่าแล้วมันไปไปไหนวะ เออ พี่น้องเขายืนถาพานหน่อย ให้พานหน่อยไปเก็บฟังผล ผู้กล้าคนเดียวเนี่ยเปียกผู้เดียว <laughs> เพราะว่าเมื่อวานลงไปสามคนตรงนี้ลงผู้เดียว เดินมาที่นี่ครับเงาพี่ เป็นไง แล้วตกลงดักหนูแล้วไปใส่เบ็ดเนี่ย <laughs> เอาครับผมพี่น้อง โอ้ย เวรกรรมดักหนูนี่ มันน่าจะติดเยอะกว่านี้นะ
นี่ฝากขาไว้ขานึงนี่
อ๋อฝากขาเธอไว้ ขาหน้ากระดูกกระดูกหักเนี่ยอย่างนี้แบบนี้กระดูกแตก ไม่กระดูกมันแตกมันเลยมันเลยหลุดเนี่ยกลับมันแข็งหมดมัน เห็นไหมมันปั่นนะปั่นแตกโอ้ตัวใหญ่เนี่ยขาขนาดนี้ นี่ครับ ฝากรอยขาเอาไว้ครับผมจัดไปครับนี่อ๋อ
ดึง
นี่ตรง อืม โอ้
ปลายนี่
เขียวจาน
กองไอ้นี่ <laughs> ดิน
เออ ไปแล้วมันเข้า ฟางอะไรสีฟ้าจานดีกว่า เนาะ
อืม
เอาสีฟ้า นั่นอีกหลังหนึ่งครับ
สี่หลัง
นี่อีกหลังหนึ่ง ใช่ไหม โอ้จะใส่ไม่เหมือนกัน
ได้ถอนแล้ววันนี้ ถอนขนแล้ว
โอ้ ไปสรุปไปสรุปที่กองเต็นท์เราเนาะ
สรุปนี่แล้วจะสรุปสรุปเป็นเตียนดีไหม
เอาครับผมนี่สรุปผลงานเท่านี่หนูใหญ่ขึ้นที่สอง ใช่ปะวะ ขึ้นที่สองขึ้นสามครับผมนี่ มือแรกให้พานแหวงไปนะครับเนาะนี่ครับผม สิบเก้ายี่สิบตัวพอดีครับผมอยู่อยู่ในรถตัวหนึ่ง เมื่อคืนพาหน่อยไปเอามาครับผมนี่โอ้ ได้ครับผมพลังสีฟ้าเอา เป็นหนูใหญ่กับหนูน้ำป้าน้ำท่วมครับผม โอ้โหสุดยอด เอาวันนี้ให้ไปกลับเลยครับไปเฮ็ดหนูกันทีมงานเขานี่ สองเสือ พาหน่อยลุยน้ำมาเปียกเบิร์ดครับผมเอาเจอกันไหมเราหนาครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม